สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นส่งรีวิวนะคะ การจัดส่งพร้อมติดตั้งค่ะ อุปกรณ์เป็นชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่นะคะสำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นเล็ก ตัวนี้เป็นคูโบต้า B2440 ค่ะ จะส่งพร้อมติดตั้งนะคะ โดยทีมช่างนะคะที่บ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณอาประยงและครอบครัวไว้วางใจนะคะ โอนจองสั่งซื้อสินค้าเอาไว้แล้วก็ให้ทีมช่างไปติดตั้งให้ด้วยนะสำหรับชุดใบมีดดันดินหน้าค่ะล่างใหม่ตัวนี้ ราคาไม่แพงนะคะ 32,500 บาทเท่านั้น ท่านใดมองหากันอยู่ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ